แมนบอ แต่กะ ใช่ไหมล่ะ อ้าว <laughs> เวลานี้ ยังไม่คอยท่า เพราะว่าเรารอเวลากันอยู่ รอเวลาที่จะไปเรียกหาประชาธิปไตยไปหาความยุติธรรมกันอีกครั้งหนึ่งพร้อมไหมพร้อมพี่น้อง ไปไหม เคลื่อนพลกันต่อไหม เคลื่อนทัพกันต่อพบกับวรชัยเหมะนำทัพเคลื่อนพลจากจังหวัดสมุทรปราการเคลื่อนพลไปหาฝ่ายอมาตยาธิปไตยอย่างต่อเนื่องครับ
ขอบคุณครับ คุณหนุ่มรังสีเสรีชัยรูปหล่อของพี่น้องคนเสื้อแดง
ยอกันเองซะละ
พี่น้องครับสวัสดีครับ วันนี้ ผม เมื่อคืนผมนอนที่พัทยา แล้วก็ได้มาเตรียม ดูแลพื้นที่ กับทีมงานคุณหนุ่มรังสีคุณเจ๋ง ตอนเช้า ตีรถไปรับพี่น้องมวลชนที่สมุทรปราการ พี่น้องครับเชื่อไหมครับว่าพี่น้องสมุทรปราการยังมาไม่ถึงเลยครับเพราะรถมันติดยังข้ามไม่ได้กรุงเทพข้ามไม่ได้นนทบุรียังไม่มาราชบุรีภาคตะวันตกยังมาไม่ถึงเลยและพี่น้องเต็มเวทีสนามแห่งนี้แล้ว อยุธยาแตกมาแล้ววันนี้เขาตาโลแตกอีกแล้วพี่น้อง นี่คือความอัดอั้นตันใจของพี่น้องคนเสื้อแดง ก่อนที่ผมจะ มาได้พูดปราศัยกับพี่น้อง ผมต้องขอบคุณ ตำรวจโดยเฉพาะ ผู้กำกับธรรมนูญมั่นคงผู้กำกับสุภชัย ผุยแก้วคำผู้กำกับสองผู้กำกับพัทยาและบางละมุงครับขอบคุณความสำเร็จในครั้งนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณผู้การคัดชา ขอบคุณผู้บัญชาการภาคสองท่านกวี และขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกทุกท่าน ที่อำนวยความสะดวกให้พี่น้องคนเสื้อแดงเคลื่อนพลในครั้งนี้อย่างเต็มที่พร้อมทั้งรักษาความปลอดภัยครับพี่น้องครับ นี่คือหัวใจของพี่น้องตำรวจไทยที่รักประชาธิปไตยตำรวจยืนเคียงข้างประชาชนครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ เราได้ร่วม ต่อสู้กับพี่น้องชาวพัทยาภาคตะวันออกมาตั้งแต่ยึดอำนาจ ปีนี้ย่างปีที่แปดครับพี่น้องครับ เราเคยตั้งเวที เลื่อนจากนี้ไปข้างหน้าอีกสองร้อยเมตร แต่วันนี้เราตั้งเวทีเกือบหลังสุดของสนามแห่งนี้ ไม่เคยยิ่งใหญ่และสนามกว้างมากกว่าทุกครั้งและมวลชนตอนนี้แค่ห้าโมงกว่าๆก็เต็มสนามแล้วครับพี่น้องครับ การจัดเวทีที่นี่ คนจะมากที่สุดตอนสองทุ่ม เพราะพี่น้องพัทยา ที่เป็นพื้นฐานที่รักประชาธิปไตย เขาทำงานเขาจะเลิกสองทุ่มแล้วจะมาร่วมขบวนกับพวกเราทุกคนในพัทยาแห่งนี้พี่น้องครับจะต้องยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมฝากเตือน อำมาตย์ ทุกคน กองทัพ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ว่า จะทำอะไรในวันนี้กับประเทศชาติและประชาชน ไม่มีทางสำเร็จเพราะพี่น้องประชาชนตื่นตัวก้าวหน้ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศของการต่อสู้ในวันนี้พี่น้อง พี่น้องครับ คนที่รักประชาธิปไตย คนที่มีความคิดก้าวหน้าทางการเมือง พวกนี้คือคนระดับที่เขาฉลาดเขาเข้าใจเพราะฉะนั้นเขาไม่มีวันที่จะล้าหลังถอยหลังไปสู่ยุคโบราณที่สุเทพต้องการและอำมาตย์ต้องการอย่างเด็ดขาดแล้วใช่ไหมครับพี่น้องนี่คือความคิดก้าวหน้าของผู้รักประชาธิปไตยทุกคน และความคิดก้าวหน้าความคิดต้องการประชาธิปไตยนั้นสอดคล้องกับพี่น้องประชาชนทั้งโลกนี่คือแนวทางการเมืองที่ถูกต้องคือแนวทางประชาธิปไตยในสังคมไทยและสังคมโลกครับใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า คนรักประชาธิปไตยคนเสื้อแดงคนไทยเขาตื่นตัวแล้วเขาตื่นตัวเลยเขาไม่ย้อนยุคเขาไม่คิดล้าหลังอีกแล้ว นี่คือจิตสำนึกและทุกคนรู้ว่าใครคือศัตรูประชาชนใครคือศัตรูของประชาธิปไตยวันนี้คนรู้หมดแล้ว แต่ คนส่วนหนึ่ง เหมือนกับบัวที่อยู่ใต้น้ำและบัวกลางน้ำบัวบนน้ำคือพี่น้องที่รักประชาธิปไตยเข้าใจว่าสังคมนี้มันอยู่อย่างไร บัวกลางน้ำ คือคนที่พร้อมที่จะขึ้นมาพ้นน้ำแล้วได้เรียนรู้รับเรื่องราวต่างๆพร้อมที่จะเข้าใจคำว่าประชาธิปไตยคืออะไรและพวกนี้ก็มีเยอะพี่น้องครับพร้อมที่จะเป็นบัวโผล่บนน้ำเยอะกว่าบัวใต้น้ำพี่น้อง ส่วนที่สาม คือบัวที่อยู่ใต้น้ำพี่น้องครับ พวกนี้ จะถูกสัตว์น้ำเต่ากินแทะเล็มจนตายไม่มีทางได้ผุดได้เกิดละพวกนี้ครับเหมือนกับพวกสุเทพเทือกสุบรรณไอ้บวกบัวใต้น้ำไม่ได้ผุดได้เกิด เพราะอะไรครับ เพราะเขาคิดต้องการอำนาจ ในกลุ่มพวกเขา เขาต้องการย้อนยุค มีการจัดสภาเขาเองตั้งนายกรัฐมนตรีเขาเองเพราะฉะนั้นไม่มีประเทศไหนหรอกครับที่สถาปนาตัวเองขึ้นมามีอำนาจมีสภาของตัวเองมีนายกของตัวเองมีแต่เขาเลือกตั้งพี่น้องครับมอบอำนาจให้ประชาชนนี่คือสังคมโลกสังคมประชาธิปไตย มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยพวกนี้ มันบัวใต้น้ำจริงๆครับพี่น้องครับ แต่ไม่เป็นไรเพราะ บัวกลางน้ำมันเยอะกว่า บัวที่โผล่บนน้ำคือผู้รักประชาธิปไตยคนสีแดงไงครับคือบัวพ้นน้ำแล้วพี่น้องครับไม่ตกเป็นอาหารของปลาและก็เต่าอีกต่อไป นี่คือบัวพ้นน้ำพี่น้อง เพราะฉะนั้น การกระทำ ของกลุ่มที่กุมอำนาจประเทศไทย เครือข่ายทั้งหมดที่เรารู้กันอยู่ เขาใช้กองทัพใช้องค์กรอิสระ ใช้คุกใช้รัฐธรรมนูญอย่างบิดเบือน ใช้อำนาจอย่างบิดเบือน พวกนี้ ยิ่งทำเท่าไหร่ กดดันประชาชนมากเท่าไหร่บิดเบือนกฎหมายรัฐธรรมนูญเท่าไหร่ ข้ามหัวประชาชนมากเท่าไหร่กดหัวประชาชนมากเท่าไหร่ ใช้ทำลายกระบวนการของประชาชนมากเท่าไหร่ มันก็เสื่อมลงมากขึ้นทุกทีเท่านั้นใช่ไหมครับพี่น้อง โดยเฉพาะกระบวนการยุติธรรม ศาลก็เสื่อมลงทุกวันทุกวันเพราะใช้กฎหมายไม่เป็นไปตามหลักนิติรัฐและนิติธรรมใช่ไหมครับพี่น้อง กองทัพ วันนี้กองทัพแตกเป็นหลายเสียง ผมยืนยันคำพูดนี้ตลอดทุกครั้งที่ขึ้นมาปราศัย อย่างก่อนนี้สามวัน มีนายพันเอก นายพลตรี และพล พลโทพลเอกก็มี พันโทก็มี มาคุยกับผม โทรศัพท์มาหาผมกับพี่น้องว่า วันนี้พวกเขาอึดอัดอย่างมากที่อยู่ในกองทัพที่ถูกบีบมาทุกวันว่า ให้ยืนหยัดควังคำสั่งผู้บังคับบัญชาถ้าสั่งมายังไงต้องทำถ้าไม่ทำจะถูกลงโทษตามวินัยระเบียบของทหาร นี่คือความรู้สึกของพี่น้องทหาร เขาก็บอกว่า จะสั่งให้ผมเอาปืนมายิงพี่น้องผมผมจะไม่ทำอย่างเด็ดขาดครับพี่น้องครับนี่คือทหารที่เขาถ่ายทอดความรู้สึกมาอย่างผม แสดงให้เห็นว่า วันนี้กองทัพ นายพลบางคน ถูกอำมาตย์ ที่เคยใช้ทหารมารักษาอำนาจและได้อำนาจได้อำนาจการปกครองประเทศด้วยได้อำนาจตุลาการด้วยได้อำนาจบริหารด้วยเขาต้องการยึดประเทศไทยแบบเบ็ดเสร็จครับพี่น้องทหารเหล่านี้จะไม่ยอมยืนหยัดเคียงข้างประชาชน นี่คือความไม่เป็นเอกภาพในกองทัพ นี่คือความคิด ในกองทัพ ทหารหลายส่วน เขาเข้าใจคำว่าประชาธิปไตย เขาเข้าใจว่า นายพลบางคนที่เป็นเจ้านายเขารับคำสั่งมาจากอำมาตย์ ให้ทำการปกป้อง องค์กรอิสระ เอาบังเกอร์ไปตั้งดูแลม็อบกบฏ เอาบังเกอร์ไปตั้งใกล้กับปปช.และศาลรัฐธรรมนูญเขาก็รู้ว่า เขาถูกใช้เป็นเครื่องมือให้องค์กรอิสระตัดสินล้มรัฐบาลควันรัฐบาลล้มพี่น้องประชาชนที่มอบอำนาจให้นายกรัฐมนตรีเขารู้ครับพี่น้องครับทหารพวกนี้เขารู้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ สถานการณ์อย่างนี้ มันเกิดขึ้นแล้วในกองทัพ สถานการณ์อย่างนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในกองทัพบก แต่วันนี้ความไม่เป็นเอกภาพความขัดแย้งความเห็นไม่ตรงกัน ของบุคลากรในกองทัพขยายตัวอย่างกว้างขวางและรวดเร็ว แล้วสิ้นเดือนนี้ ทหารเกณฑ์ก็จะปลดประจำการพี่น้องครับทหารเหล่านี้ก็จะต้องกลับบ้านพี่น้องปลดประจำการทหารใหม่ผลัดใหม่ ถ้า มีการกระทำ ใช้กองกำลังติดอาวุธเพื่อทำการอย่างดึงอย่างใดไม่ว่าคุ้มครององค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญปปช ทหารเหล่านี้ยังไม่มีการฝึกเพราะฉะนั้นเขายังยิงปืนไม่เป็นครับถ้าเขาออกมาถูกสั่งมาจริงๆพี่น้องครับเขาอาจจะออกมาแล้วเอาอาวุธมอบให้คนเสื้อแดงพี่น้องไม่ต้องกลัวมัน กองทัพเรือ ผมมั่นใจครับว่า กองทัพเรือทหารเรือ ยศ ตั้งแต่สูงลงมาต่ำ เขาคิด อยู่ตลอดเวลาว่า เขาช่วยพี่น้องฝ่ายประชาธิปไตย กองทัพเรือเคยช่วยนักศึกษาปัญญาชนมาตลอดหลังจากถูกยึดอำนาจ พี่น้องครับหกตุลาหนึ่งเก้า ผมโดดหนีลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา ทหารเรือแหละครับที่ช่วยผมให้รอดชีวิตเอาเรือมาเก็บนักศึกษาที่รักประชาธิปไตยทุกคนนั่นคือทหารเรือพี่น้องครับ ทหารเรือเขาช่วยพี่น้องประชาชนช่วยนักศึกษาที่รักประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องไม่ต้องกลัวหรอกครับถ้าทหารบางกลุ่มยึดอำนาจ ทหารเรือเขาเฉยเขาไม่ช่วยแล้วเขาจะถอดเครื่องแบบมาช่วยพี่น้องประชาชนพี่น้องครับ ทหารอากาศวันนี้ก็เหมือนกัน ส่วนหนึ่งเขาไม่เอาเกือบทั้งหมด เพราะฉะนั้นวันนี้กองทัพสามเหล่าทัพไม่เป็นเอกภาพพอที่จะทำการยึดอำนาจได้อย่างแน่นอนพี่น้อง สำคัญอีกอย่างหนึ่ง พี่น้องตำรวจไทยของเรายืนหยัดเคียงข้างพี่น้องคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ยืนหยัดเคียงข้างประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกำลังฝ่ายประชาธิปไตยโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นมากที่สุดในประเทศตั้งแต่ประวัติศาสตร์การต่อสู้เพราะฉะนั้นมวลชนก็เยอะขึ้นหลายล้านคนเต็มประเทศในวันนี้ นี่คือการแสดงออกที่เขาตาโลไม่เคยเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้นี่คือแสดงให้เห็นว่าคนรักประชาธิปไตยโตขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นใครคิดไม่ซื่อกับประเทศชาติและประชาชนจะต้องถูกประชาชนจัดการอย่าให้อยู่ในประเทศนี้สู้ถึงที่สุดพี่น้องขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือแสดงความขอบคุณให้กำลังใจคุณวรชัยเหมะครับพี่น้องที่เคารพครับ เรายังมีหมู่มิตรข้าราชการที่ยังเป็นห่วงเป็นใยต้องการความยุติธรรมในบ้านนี้เมืองนี้อีก ขอปรบมือให้กำลังใจกับทุกภาคส่วนที่ยืนเคียงข้างประชาชนอย่างแท้จริงครับพี่น้อง